ก็ติดน้ำปิง มีพื้นที่ตี้เฮาจะกางเต็นท์ได้ หรือตั้งโต๊ะริมน้ำได้ เพื่อกิ๋นอาหารอร่อยๆ กับคนรู้ใจ พื้นที่ประมาณนี้ หลังร้านเฮาเลย หลังร้านเฮาเลย วันละเล็ก วันละน้อย วันละมุม สำนี่ละนิกเอ้ย กำมุมกำอย่างปะ อันนี้ก็จากวัดตำหนักมาเนาะ ขี่เรือวัดตำหนักมา แล้วก็จะมาเจอร้านของเฮา ซึ่งเฮาก็เตรียมหน้าร้าน แล้วก็ผักกับลาบไว้ตัดแต่งเสร็จแล้วหลังจากน้ำท่วมนะครับ เพื่อที่ว่าเฮาจะเสนอเมนูต้มยำเครื่องในน้องควายนะครับ แล้วก็พริกลาบสูตรใหม่ที่เฮาทำเนาะ จากที่เฮาทำไว้แต่เดิมก่อนน้ำท่วมแล้วมันบ่ได้นำเสนอนะครับ คือได้ชิมกั๋น แต่ว่าโดนน้ำท่วมไปสองรอบเบิ้ล ต๋อนนี้เฮาก็ทำเมนูเสร็จละ อันนี้เป๋นต้มยำเครื่องในน้องควายพริกลาบของครัวบ้านแนวสูตรเด็ดนะครับ เน้นความคุ้มค่าของรสชาติก็คือเฮาใส่เป๋นพวกบะแข่นนะครับ บะแข่น บะแข่นเปิ้นฮ้องว่านะ บะแข่นหลวงนะครับ บะแข่นหลวงนะ มันจะบ่เหมือนบะแข่นทั่วไปตี้มันขายในเจียงใหม่เนี่ย แต่ว่าเฮาใจ๊บะแข่นหลวง เนี่ยก็พร้อมเตรียมเสิร์ฟได้แล้ว สำหรับลูกค้าที่โชคดีจะได้ชิมเมนูนี้ เมนูใหม่ของโลกใบนี้นะครับ ใครจะโชคดีได้ชิมเมนูลองโจ๊ะนะครับ อันเนอะ มา วัดดวง รับคนตี้พาครอบครัวมาตวย เดี๋ยว หื้อกิ๋นฟรีไปเลย